สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Kabayo เป็นหนังปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อคู่รักคบหากันมานานถึง เจ็ด ปี ทุกอย่างเริ่มจืดชืดเธอจึงหาคนใหม่มาร่วมวงซุกี้ แล้วเรื่องราวจะสนุกและลงเอยเช่นไร ก่อนจะไปรับชมสปอยผมก็ต้องขอรบกวนทุกท่านโปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ
บริการหา Netflix Premium ของแท้ราคาถูก เริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาท มาคนเดียวก็สมัครได้ สมัครง่ายไม่ยุ่งยาก ภาพคมชัดระดับ โฟร์ เค ต่ออายุเมลเดิมได้ทุกเดือน ใช้งานได้ยาวๆ มีทีมงานดูแลดุจญาติมิตร เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง BT2 Movie ก็รับส่วนลดจุกๆ สนใจสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ที่ขึ้นได้เลยนะครับ
หนังเปิดมาที่คู่เอกของเรื่อง ฝ่ายชายมีชื่อว่าคอนลาด ฝ่ายหญิงมีชื่อว่าลอเรน ทั้งสองกำลังมีความสุขอยู่ในคอกเลี้ยงหมา จุดเปิดเรื่องมาก็ถือว่าดี ผมขอสรุปเรื่องนี้ก่อนทุกคนจะไปรับชมตัวเต็มนะครับ ซึ่งตัวของคอนลาดก็ได้สังเกตเห็นว่าม้าได้จ้องมองทุกการกระทำของเขา แต่เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความฝัน คอนลาดได้บอกลอเรนว่าฝันร้าย ก่อนจะขอตัวรีบไปทำงาน ลอเรนจึงขอให้อยู่สักพัก หลังจากที่เธอได้สิ่งที่ต้องการ คอนลาดก็รีบออกไปทำงานในทันที แล้ว ซี อี โอ ก็คือพี่ชายแท้ๆของลอเรน เขามีชื่อว่าแม็ก เขาไม่ได้ดีกับคอนลาดอย่างที่คิดและมักมอบหมายงานมากมายให้ทำ คอนลาดที่ไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งก็เป็นอย่างนี้มาโดยตลอด จนกระทั่งทำงานถึงช่วงค่ำ ลอเรนได้โทรมาเร่งให้รีบมางานปาร์ตี้ ซึ่งมีเพื่อนสำคัญคนหนึ่งก็อยู่ที่นี่ คอนลาดขอเวลาทำงานสักพัก แต่ลอเรนนั้นก็บอกให้รีบมา ถ้าไม่อย่างนั้นก็เลิกคิดเรื่องแต่งงานไปได้เลย คอนลาดไม่มีทางเลือกจึงรีบไป และงานปาร์ตี้นี้มันก็ดีสุดๆ ลอเรนแนะนำเพื่อนคนสำคัญให้กับคอนลาดรู้จัก เขามีชื่อว่าอีสตัน เพื่อนชายที่เพิ่งมาจากนิวยอร์ก และอีสตันก็มีคนรักที่มีชื่อว่ามาล่า พวกเขาเข้ากันได้อย่างดี จากนั้นก็เข้ามาในงาน จากนั้นก็พนันกันว่าแม็กจะสามารถจีบเอมี่ได้หรือเปล่า ซึ่งลอเรนก็มั่นใจในตัวของพี่ชาย แต่ทว่าเอมี่ได้ปฏิเสธ อีสตันจึงเรียกให้มาหา แล้วก็ได้เล่นพิเรนต่อหน้าทุกคน จุดนี้ถือว่าดี แล้วการกลับมาบ้านของอีสตันก็เป็นคำสั่งของพ่อ หลังจากจบงานปาร์ตี้ ถ้าทุกคนผ่านจุดนี้ไปได้ ก็จะเห็นว่าคอนลาดไม่ชอบคำพูดของลอเรนที่มักพูดถึงเรื่องงานในขณะเวลานั้น วันรุ่งขึ้นครอบครัวของลอเรนก็มาทานอาหารกันพร้อมหน้า ซึ่งครอบครัวนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจ และดูเหมือนว่าแม็กจะชอบเอาเปรียบคอนลาดอยู่ตลอด ซึ่งพ่อก็แนะนำให้ลอเรนนั้นไปออกเดทกับเจ้าของธุรกิจรายหนึ่ง แต่ลอเรนก็ปฏิเสธเพราะเธอมีคอนลาดอยู่แล้ว จากนั้นอีสตันกับมาล่าก็โผล่มาพอดี ครอบครัวของอีสตันก็ทำธุรกิจที่นิวยอร์กและกำลังจะขยายมาที่เมืองบ้านเกิด อีสตันจึงขอคุยกับลอเรนเป็นการส่วนตัว มาล่าอยากจะจ้างให้ลอเรนออกแบบสิ่งของภายในบ้านเพราะเธอถนัดเรื่องนี้ลอเรนก็ตอบตกลงรับงานมาล่าได้ชวนไปทานอาหารที่บ้านลอเรนจึงตอบตกลงอีกครั้งพร้อมกับเล่าว่าเมื่อคืนนี้เธอกับคอนราดจบไม่สวยจึงมีแผนจะดินเนอร์ลอเรนได้มาที่บาร์และชายตามองชายคนหนึ่งไม่นานคอนราดก็ได้มาตามนัดทั้งสองมักพูดคุยกันตามบทเสมือนเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกการทำแบบนี้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นจากนั้นคอนราดก็ได้พูดถึงการแต่งงานซึ่งลอเรนก็บ่ายเบี่ยงพอคุยกันจบก็แวะไปตื่นเต้นที่ห้องน้ำจุดนี้ไม่ควรพลาดแต่ทว่าดินเนอร์นี้ก็ดันล้มเหลวเมื่อคอนราดจะเล่นพิเรนคอนราดถามถึงเรื่องแต่งงานอีกครั้งลอเรนจึงพูดถึงเรื่องแหวนเช่นเดียวกันคอนราดได้อ้างว่าคบกันมาตั้งเจ็ดปีเขาก็อยากจะมีครอบครัวหลังแต่งงานค่อยหาแหวนมาให้ก็ได้ลอเรนก็ปฏิเสธเธอบอกรักแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมวันรุ่งขึ้นคอนราดก็ได้ถูกแม็กมองข้ามอีกครั้งเขาได้รับชายคนหนึ่งเข้ามาทำงานเขามีชื่อว่าเลนและตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งเดียวกันกับคอนราดทำให้คอนราดรู้สึกผิดหวังและเขาก็ต้องการตำแหน่งนี้มากเพื่อมันจะสามารถทำงานได้อิสระตกดึกพวกเขาก็ได้มาดินเนอร์อิสตันสังเกตได้ว่าคอนราดดูเครียดจึงได้ลองถามและได้รู้ว่าเป็นเพราะเรื่องงานซึ่งลอเรนก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าพี่ชายของเธอนั้นโง่เขลาอย่าไปถือสาเขาเลยอิสตันจึงได้โอกาสชวนคอนราดมาร่วมงานเขายังต้องการตำแหน่งที่คอนราดทำอยู่ซึ่งก็คือตำแหน่งเอเจนซี่โฆษณาพร้อมกับบอกคอนราดว่าถ้าอยู่แล้วไม่มีความสุขก็เพียงแค่ออกมาจากจุดนั้นคอนราดจึงตอบว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดซึ่งการที่อิสตันชวนเข้ามาทำงานด้วยลอเรนก็ไม่ได้ต่อว่าแต่อย่างใดระหว่างเดินไปห้องน้ำอิสตันได้บอกว่าเขาทำเพื่อคอนราดได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานธุรกิจอะไรก็ตามเขาพร้อมจะ
ซึ่ง
support เสมอหลังจากเข้าห้องน้ำอิสตันก็มีท่าทีแปลกๆกับคอนราดซึ่งลอเรนก็เห็นท่าทีของเขาจากนั้นก็ชวนไปเที่ยวบ้านพักต่างอากาศและที่นั่นก็มีคอกเลี้ยงม้ามาล่ารีบออกตัวในทันทีเพราะอาจจะมีข้อตกลงระหว่างอิสตันพอคอนราดได้ยินเรื่องคอกม้าเขาก็นึกถึงความฝันในทันทีวันรุ่งขึ้นลอเรนก็มาชวนคุยในส่วนที่อยากให้จินตนาการของเธอและคอนราดโดยหาคนมาร่วมวงหนึ่งคนไม่สามารถเล่าให้ละเอียดได้เดี๋ยวพี่อยู่จะไม่ปลื้มคอนราดคิดอยู่สักพักก่อนจะตอบตกลงลอเรนจึงบอกรักเขาต่อมาลอเรนมาพบกับมาล่าทั้งสองมาเลือกสิ่งของตกแต่งภายในบ้านลอเรนเล่าให้ฟังว่าเธอคบกับคอนราดมาเจ็ดปีช่วงแรกๆก็ดีคอนราดนั้นดุเดือดมากแต่หลังๆเริ่มไม่สนุกพวกเขาจึงหาวิธีสวมบทบาทเพื่อให้รู้สึกตื่นเต้นมาล่าจึงแนะนำให้หาคนมาร่วมวงและอิสตันก็มีเส้นสายมากมายหลังจากนั้นลอเรนก็ได้ส่งรูปเอมี่ให้กับคอนราดและตกดึกคืนนั้นพวกเขาก็ได้นัดพบเจอเอมี่รู้ตัวว่าจะมาทำอะไรเธอจึงเล่าให้ฟังว่าเคยสนุกกับชายคนหนึ่งแต่พอเวลาผ่านไปเธอดันหลงรักหลังจากนั้นก็ไม่ได้พบเจอชายคนนั้นอีกเลยซึ่งการสนทนาทั้งสามคนก็เป็นไปได้ด้วยดีพวกเขาจึงได้ชวนกันไปทำตามที่ตั้งใจเอาไว้หลังจากผ่านจุดนี้ไปได้วันรุ่งขึ้นคอนราดก็ได้พลาดการนำเสนอชิ้นงานเพราะเมื่อคืนนี้สนุกมากไปหน่อยแล้วแม็กก็เห็นดีเห็นงามกับการนำเสนอของเลนจึงทำให้คอนราดพลาดและไอเดียของเขาก็ไม่ได้นำเสนอ หลังจากนั้นคอนราดก็มานั่งเซ็งทานอาหารอยู่คนเดียวลอเรนได้ทักมาและขอโทษที่ทำให้คอนราดนั้นพลาดการนำเสนองานคอนราดไม่ค่อยพอใจแล้วบทสรุปเขาก็ทักไปหาเอมี่ทั้งสองนัดพบกันที่ห้องโดยที่เอมี่ไม่รู้เลยว่าเธอมากับคอนราดเพียงแค่สองคนพอผ่านไปได้คอนราดก็มีท่าทีรีบร้อนจนไม่ได้คุยอะไรกับเอมี่ทางด้านลอเรนก็ได้นัดพบกับอิสตันเธอได้ถามตรงๆว่าเราเป็นเพื่อนกันใช่หรือเปล่าอิสตันก็ตอบว่าใช่ซึ่งลอเรนก็มีท่าทีเป็นห่วงอย่างชัดเจนเธอจึงได้ถามว่าอิสตันจริงจังกับการให้งานคอนราดหรือเปล่าอิสตันตอบว่าจริงจังและถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นลอเรนเล่าให้ฟังว่าเธอไม่ได้พูดคุยกับคอนราดมาหลายวันตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องเธอต้องการทำเพื่อคอนราดซึ่งอิสตันนั้นก็ไม่ได้ขัดที่จะรับเข้าทำงานพอคุยกันได้ลงตัวลอเรนจึงพาทั้งสองมาที่ห้องลับจุดนี้ถือว่าดีทำให้ลอเรนนั้นผ่อนคลายทางด้านคอนราดที่กำลังหมดความหวังในตำแหน่งนี้จู่ๆสายโทรศัพท์จากอิสตันก็ได้โทรเข้ามาเขาขอดูผลงานนำเสนอของคอนราดครั้งนี้คอนราดก็ตื่นเต้นที่อิสตันโทรมาและพร้อมจะนำเสนอพอได้มาพบกันอิสตันก็ได้ถามเรื่องเงินเดือนคอนราดบอกตรงๆว่าอยู่ระดับกลางซึ่งอิสตันก็รู้สึกว่ามันน้อยเกินไปและไม่แฟร์เขาจึงได้โชว์ค่าจ้างของลูกน้องที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับคอนราดซึ่งมันก็มีค่าจ้างที่สูงคอนราดจึงถามว่าทำไมถึงต้องเลือกเขาอิสตันตอบเพราะคอนราดนั้นไม่ใช่คนเสแสร้งและเขาก็อยากรู้จักคอนราดให้มากกว่านี้หลังจากนั้นคอนราดก็มาทานอาหารกับแม็กและลอเรนแม็กเล่าให้ฟังว่าเลนทำยอดขายได้ดีขึ้นถ้าไม่มีเลนคงทำไม่ได้ขนาดนี้ลอเรนก็พยายามเข้าข้างคอนราดเพราะว่าเขาไม่ได้รับโอกาสนำเสนองานแม็กจึงบอกว่าเลนสามารถทำให้เอมี่มาเป็นลูกค้าได้จึงทำให้ยอดขายดีขึ้นขณะนั้นเองเลนก็ได้โผล่มาและอันที่จริงเลนได้ก๊อปปี้งานของคอนราดไปส่วนหนึ่งแถมยังขิงใส่เขาจนทำให้คอนราดไม่พอใจพร้อมก็เดินออกจากร้านไปลอเรนได้ตามมาขอให้ใจเย็นๆแล้วกลับไปนั่งโต๊ะแต่ทว่าก็โดนปฏิเสธซึ่งเลนก็ตามมาเขาพยายามแย่งลอเรนซึ่งก็ไม่เป็นผลแต่ทว่าพอลอเรนกลับมาที่รถเธอดันจินตนาการจุดนี้ไม่ควรพลาดจากนั้นลอเรนก็แวะมาหาเอมี่เพื่อหวังจะคุยธุรกิจแต่เอมี่ก็ได้เห็นท่าทีผิดปกติจึงได้ถามไถ่และได้รู้ว่าลอเรนกำลังหนักใจเรื่องคอนราดเอมี่จึงได้เล่าความจริงที่นัดพบกับคอนราดซึ่งก็ไม่ได้ปิดบังและบอกอย่างละเอียดลอเรนรู้สึกไม่ค่อยพอใจจึงกลับมาที่บ้านและดันถูกคอนราดต่อว่าในส่วนที่กลับบ้านช้าลอเรนจึงบอกว่าเธอได้แวะไปหาเอมี่แล้วก็รู้เรื่องราวระหว่างเอมี่กับคอนราดแต่ทว่าลอเรนไม่ได้ชวนทะเลาะเธอขอตัวไปพักผ่อนจากนั้นคอนราดก็ไปเที่ยวแผนกแม็กจัดกิจกรรมแข่งขันระหว่างคอนราดและเลนซึ่งเลนก็ชนะแม็กได้พูดขิงใส่คอนราดจนทำให้คอนราดทนไม่ได้หวดไปที่หน้าของแม็กขณะที่กลับมาระบายต่อที่ห้องอิสตันก็ได้ส่งข้อความให้ไปนัดพบลูกค้ารายแรกแต่ก่อนจะเริ่มต้องมาคุยกันให้เข้าใจก่อนอิสตันรู้เรื่องราวทั้งหมดระหว่างแม็กและคอนราดคอนราดยอมรับตรงๆว่าควบคุมตัวเองไม่ได้อิสตันจึงบอกว่าเมื่อก่อนคอนราดใจดีเกินไปและมักถูกเอาเปรียบแม็กพยายามสกัดดาวรุ่งคอนราดเพราะรู้ว่าคอนราดนั้นมีความสามารถคำพูดของอิสตันทำให้คอนราดผ่อนคลายเขาจึงพร้อมคุยธุรกิจกับลูกค้า ซึ่งก็คือเอมี่ เอมี่จะยอมตกลงก็ต่อเมื่อคอนราดทำให้เธอมีความสุข จุดนี้ไม่ควรพลาด และพอผ่านมาได้
และ
คอนราดก็กลับมาที่บ้านแล้วได้เห็นลอเรนนอนอยู่ เขารู้สึกผิด วันรุ่งขึ้นจึงตื่นเช้าเพื่อมาทำอาหารให้กับลอเรน เธอรู้สึกแปลกใจที่เห็นคอนราดอารมณ์ดี เขาจึงบอกว่าวันนี้จะไปลาออกจากงาน ลอเรนไม่ได้ติดขัดแต่อย่างใด พร้อมกับบอกว่าไม่ว่าคอนราดจะอยู่ที่ไหนและมีความสุข เธอก็จะมีความสุขไปด้วย หลังจากนั้นคอนราดก็กลับมาเก็บสิ่งของที่ออฟฟิศแล้วก็ได้เห็นว่าเอมี่มายกเลิกสัญญาธุรกิจที่เคยทำไว้กับแม็ก เธอไม่สนใจข้อเสนอแม้แต่น้อย และก่อนที่จะกลับก็มากระซิบข้างหูของคอนราด แม็กจึงได้เข้ามาถามว่าคอนราดจะไปไหน เขาจึงตอบว่าจะขอลาออก แม็กก็คิดว่าคงไม่กล้าทำอย่างนั้นจริงๆ พร้อมกับพูดถึงน้องสาว แต่ครั้งนี้คอนราดก็ได้พูดสวนกลับไป จนทำให้แม็กรู้สึกอาย จากนั้นก็กลับมาฉลองความภาคภูมิใจกับอีสตัน เขาถูกเอาเปรียบมานาน แล้วการที่ลาออกก็รู้สึกเป็นอิสระ แล้วก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีอีสตันคอยช่วย อีสตันจึงบอกว่าคอนราดควรได้รับมัน คอนราดในตอนนี้ก็อยากเห็นหน้าตาความสำเร็จของธุรกิจ ซึ่งอีสตันก็ยอมทุ่มสุดตัว พร้อมกับบอกว่าชอบคอนราด แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือธุรกิจ และอีสตันก็เชื่อมั่นในความสามารถของคอนราด วันรุ่งขึ้นลอเรนก็มาพูดประมาณว่าอีสตันอาจจะแย่งคอนราดไปจากเธอ คอนราดจึงบอกว่าโฟกัสที่งาน และตัวของอีสตันก็เชื่อมั่นในความสามารถของเขา เขาอยากจะทำมันให้เต็มที่ ซึ่งตัวของลอเรนก็เชื่อมั่นเช่นเดียวกัน จากนั้นทั้งสองก็เดินทางไปบ้านพักต่างอากาศของอีสตัน ซึ่งมีพื้นที่มากมายและบรรยากาศที่ดี อีสตันบอกว่าจะทำอะไรก็ได้ ทุกสิ่งที่อยากจะทำ จากนั้นอีสตันก็ได้พาทั้งสองแวะมาที่คอกม้า ขณะที่คอนราดกำลังขี่ม้าอยู่นั้น ลอเรนก็หาจังหวะพูดคุยกับอีสตัน เธอรู้สึกว่าอีสตันชัดเจนกับคอนราดมากเกินไป เธอบอกว่าไม่ได้โง่ และอยากให้อีสตันจริงจังพร้อมกับให้สัญญา ซึ่งก็เหมือนว่าลอเรนจะเปิดทางให้กับอีสตันนะครับ ตกดึกลอเรนก็ได้สร้างเรื่องขึ้นมาประมาณว่าคอนราดนั้นเป็นห่วงอีสตันและอยากจะใกล้ชิดเขา คอนราดก็ถึงกับตกใจ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็คือนายจ้างที่แสนดี อีสตันจึงใช้จังหวะนี้สารภาพว่าคอนราดนั้นเท่และมีความสามารถ มันก็ไม่แปลกที่เขาจะชอบ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือธุรกิจ แล้วเรื่องราวระหว่างเอมี่ คอนราด และอีสตันนั้นก็ถูกเปิดเผยในคืนนี้ ซึ่งลอเรนที่ได้รับรู้ก็ไม่ได้ต่อว่าแต่อย่างใด จากนั้นคอนราดก็เริ่มเปิดใจ เขาเดินไปหาอีสตันพร้อมกับบอกว่าเขานั้นรักลอเรน แต่กับอีสตันพออยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย และทำให้เขารู้สึกสงบเมื่อได้อยู่กับอีสตัน วันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ทำกิจกรรมด้วยกัน และอีสตันก็แอบมองอยู่ห่างๆ ตกดึกหลังจากที่ทุกคนพูดคุยกันได้สักพัก ลอเรนก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุข ครั้งนี้คอนราดก็ได้ยอมให้อีสตันเข้าร่วมวงด้วย แต่ทว่าก็เกิดปัญหาระหว่างนั้น จึงทำให้คอนราดไม่พอใจ และถ้าทุกคนสงสัยก็แวะไปดูได้ วันรุ่งขึ้นอีสตันพยายามขอโทษ และย้ำว่าเรื่องธุรกิจนั้นเขาจริงจังมากๆ คอนราดจึงบอกว่าเขาขอเวลาสักพัก จากนั้นคอนราดก็รีบเดินทางกลับ ถึงแม้ว่าลอเรนจะพยายามพูดคุย แต่เขาก็ได้แต่นิ่งเงียบ แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปหกเดือน อีสตันได้เป็น ซี อี โอ สมใจ ธุรกิจที่ได้ทำนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี ตามที่อีสตันเคยพูดเอาไว้ และในคืนนี้ลอเรนก็ได้สวมแหวนที่คอนราดซื้อให้ หลังจากที่เขาได้ทำงานเขาก็มีเงินที่จะซื้อสิ่งของและขอลอเรนแต่งงาน และทั้งสองก็ยังเล่นบทแกล้งจีบกันเหมือนเดิม ซึ่งในคืนนี้ทุกๆคนก็มาร่วมแสดงความยินดี แล้วหนังก็ได้ตัดจบ ทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ